ว่าโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงละลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดงไม่เห็นหน้ามนคนละคนกับมงเต้นโต๊ะเต้นตรงโย เฮ้เฮ้ ท่าเต้นสวยใช่ไหม มา เอาโหวตครับ ใครบอกว่าวันนี้เจ๊สามสวยกว่าเพื่อนชุดส้มนะครับเจ๊สามขอเป็นเลข3แล้วกันเจ๊สามสวยขอเลข3อ่ะโยโยใครว่าเจ๊แด้สวยวันนี้อ่ะเจ๊แด้ขอเป็นเลข4ครับ เอาพิมพ์มา หนึ่งคนหนึ่งโหวต เอาพร้อมกันทางบ้าน แฟนอยู่ได้บ่ เอาคนรางวัลเร็วเดี๋ยวเสียจับแล้ว <laughs> มันเรียกร้องพร้อมกัน ว่าโดดีดงละดีดอดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดง เต้นโต๊ะเต้นตรงเต้นโดดีดงดีดอดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดง เสื้อแดงครับน่ากลัวจัง <laughs> นักเรียนสงสารคุณครูนะฮะ